ตำรวจก็นำผู้ต้องหาคดีแทงวิศวกรย่านลาดพร้าวทำแผนประกอบรับคำสารภาพนะครับขณะที่ผู้ต้องหายืนยันนะครับว่าการก่อเหตุเพราะว่าต้องการแค่ชิงทรัพย์ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัว พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำตัวนายวรัญยูชูมณีอายุ 19 ปีผู้ต้องหาคดีแทงวิศวกรเสียชีวิตบริเวณหน้าหมู่บ้านกลางเมืองใกล้กับซอยลาดพร้าว 23 หลังสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพโดยจุดแรกนะครับเริ่มต้นจากปากซอยลาดพร้าว 15 ที่ผู้ต้องหาลงรถเมล์ และเดินไปที่ หน้าหมู่บ้านกลางกรุง จุดเกิดเหตุจากนั้นนะครับได้เข้าไปในซอยลาดพร้าว 36 เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะขึ้นรถเมล์บริเวณปากซอยลาดพร้าว 35 เพื่อหลบหนีไปย่านบางกะปิ พลตำรวจโทสานิตนะครับเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำนายวรัญยูก็รับสารภาพว่ามีเจตนาเพียงต้องการแค่ชิงรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ขับขี่มาเท่านั้นไม่ได้ต้องการให้เสียชีวิตรวมถึงให้การว่าไม่มีความแค้นส่วนตัว นายวรัญยูเคยถูกจับในข้อหามียาเสพติดในครอบครองมาแล้วเมื่อปี 2558 ขณะที่พลตำรวจโทสานิตยืนยันว่าจะรีบทำสำนวนคดีให้เร็วที่สุดเพื่อยื่นฟ้องศาลเบื้องต้นก็ได้แจ้งข้อหากับนายวรัญยูว่าฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับเพื่อความสะดวกในการกระทำความผิดและชิงทรัพย์
มา